สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มามามากินข้าวนำพ่อสุกเด้อมื้อนี้
สบายดีพี่น้องจ๋ามามากินข้าวนำแม่ตุ่นพ่อสุก
ข้าวสวยเราข้าวสวยร้อนๆ
ตอนดึกๆอีกโมเมนต์หัวแรงนะพี่น้องเอ้ยตอนดึกๆคุมื้อดอกกว่าจะได้กินข้าวนะ อืม ดึกทุกมื้อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ ก็ดึกไปเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวเมนูมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ แกงเห็ดขม น้องมนต์เพิ่นแบ่งมาให้ แล้วก็น้องหล่า เพิ่นเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาให้แม่ตุ่น แล้วก็พอสุกอะย่างน่องไก่สองน้อง กับกินกับหน่อไม้ต้ม กับโหระพาจ้ะพี่น้องขา มามามาลงมือเลยเด้อ ลงมือก่อนมือหนึ่งเด้อยังบ่ทันได้สอง <laughs>
แซ่บคือเก่านะพี่น้อง
อาหาร กับข้าวลาวๆเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา อืม
หน่อไม้
แซ่บเนาะ
จิ้มกับแจ่วกะปิ
ครับ อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อผังลาวผังไทยเด้อค่ะ กินข้าวตอนดึกๆนะแม่ตูนเด้อ ห้องเผื่อพุทธผู้มาก่อนมาหลังเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวสองตายายกับบ่มีหยังหลายมากมากมาย อันนี้ละกินทุกวัน กับข้าวโบราณเนาะพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งแช่น้ำปลาในแม่ตุ่นเด้อค่ะเนี่ยน้องหลาประเทศ เฮ็ดให้แม่ อืม ขอโทษขอโทษ อืม
มันโดดบ่
เออยังบ่ตาย
อืมสดคงสดเนาะ
<laughs>
สดมันกระโดดธรรมดา
พอชุกบอกว่ากุ้งสดอีหลีเนาะจนโดดออกออกจากปากเลยครับ
อืม
แกงเห็ดขมแกงเห็ดยูคาจ้ะพี่น้อง ของน้องชาวลาวบอกอีสานเพิ่นให้มาแบ่งมา เพิ่นแกงชู้แล้วก็แบ่งมาให้
ขอบใจเด้อสาวเล่าวเว้าอีสาน จะกินน้ำนองน้ำนงเนาะ
อืม อย่างที่แรกคนแก่
จังซี่แหละกันฮักกันเด้อพี่น้อง
ไม่คนแก่ก็ได้กินนะผู้ใดก็ย่องนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ กินข้าวกับเฮีย
ข้างหัวมันเนาะ
อืมข้างหัว
เอาไปใช้
อืม มามามาพี่น้องมา มากินกุ้งแช่น้ำปลาแม่ตุ่น
เจ็บหลังตลอดเจ้า เจ้ากินกุ้งนะมันหลังคด
บ่
เจ็บหลัง
อืม
กินกุ้งหลายแม่ตุนเจ็บหลังเพราะว่ากุ้งมาหลังงอพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็โอ้ยเจ็บหลังเด้แต่ละมือ
หลังคดหลังงอพอชุกบอกว่า <laughs> แล้วมันอยากเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เพิ่นนั่งแกะป่าเพิ่นเบิดมือเจ็บอยู่เนาะเนาะพี่น้อง
อืม
<laughs>
อืม แซ่บๆพี่น้องจ๋า มามามา
ถ้านอนกลางคืนเรายังล่ำ โอ้ยโอ้ยได้แต่โอ้ย หมอลำโอ้ย เราตอบบ่ได้ โอ้ยโอ้ยล่ะ หยังยายนี่สิโอ้ยละเนาะก็บ่โอ้ยเนาะหวัง อืม
ได้ หมุกเจ้าหันได้
อืม ที่ว่านอนอยู่ซื่อก็ลำบ่ ฝันเขาว่า
หมุกเพิ่นหันได้ มาเด้อพี่น้องเด้อห้องอีกรอบสองบัดนี้ ห้องรอบสามนะไม่รอบสองรอบสาม
โอ้งอมาบัดนี้สิเบิดแล้วติ อ้าโจเจ้าเฮ็ดกัน บ่ทันเราได้นี่ <laughs> แม่ใหญ่นี่ซ้อมเฮ็ดว่ะ ซ้อมเฮ็ดอยู่ค่ะ
ต้องห่วงเลยเจ้า จะดูถั่วคนนี้
อืม ตักไปกองจนพูนเลยเนาะ
ห่วงกันย้อนเฮ็ดพี่น้อง เถียงกันย้อนเฮ็ด
โอ้หากินยากได้พี่น้องมนป่ามนดงเด้อกินเห็ดเด้อ
เอาหยอกเด้อพี่น้องเด้อ ท้องตายายนี่มักเว้าหยอกกัน
เห็ดมันอยู่ป่า อยู่ป่า ป่าอยู่ค่า
คนหยอกคนคนห้าก็ไม่พูดหยอกกันนะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่เงียบๆก็เหงานะพี่น้อง เห็นว่าเขาร้องเพลง อยู่คนเดียวก็เหงา เห็นไหมร้องเพลงตายเราไทยอ่ะ
อืม
กินข้าวหรือยัง กำลังเฮ็ดหยังเนาะอายเนี่ย
อืม มีความสุขนะเจ้ากินข้าวก็ร้องเพลงยังไง
ร้องเพลง เฮ้ย คิดฮอดหลายหลาย
อืม
เห็นว่าเขาร้องเพลงอีตาย เราหยอกน้อง
ตัดหญ้าก็ ไอ้น้องมันเปิดเพลงเบิดมือ หมอหมอนั่นอืมหมอนั่นว่า
นั่นแหละมันจะ มันสนุกดี
มันเปิดจังซี่เบิดมือบ่ตัวมาตัดกะเออจังซี่แล้ว มันเปิดให้ฟังว่ะเบิดมือ
ผู้ใด อันไอ้มัดเหรอ
อืม
ก็เปิดดีบ่เปิดในบ้านมันขึ้นอยู่ต้นทุเรียนพุ่นก็มัดไว้ อืม
เปิดเพลง
อันพ่อซุปเพิ่นบอกว่าตัดหญ้ามื้อนี้น้องอันเจ้าของบ้านนะลูกชายเพิ่นน่ะ
โอ้ยเพลงตายแล้ว
เปิดเพลงให้ฟังพุ่นน่ะเพื่อนเพิ่นว่าโอ้ยตัวมาตัดผู้เดียวก็แบบนี้บ่ว่าซั่นเออก็แบบนี้แล้วก็เปิดให้ฟังทุกมื้อเพิ่นว่า แม่ตูนไปแม่ตูนบอกว่าโอ้ยสบายจะตายห่า หูก็ม่วน อืม มือก็เฮ็ดงาน
เพลงกับมวนนะ
แม่ตูนละชอบจ้ะ อืมพี่น้องจ๋า เพิ่นทำกะหล่ำให้ด้วยนะ
เนี่ย
หั่นกะหล่ำหั่นกะหล่ำให้ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันม่วง
อืม อืม อร่อยนะคะอร่อยนะคะ ขอเชิญทานด้วยกันเด้อจ้าพี่น้องทุกท่านเด้อ มาเด้อน้องชายคนหล่อ
เปิดเพลงไม่อย่างวะ เปิดแล้วเปิดเพลงตอนมากหลาย เออ หอมน้องได้บ่หอมอ้ายได้บ่
อืม
อ้ายก็สิหอมเจ้าเบิดคืนสอดแจงพุ่นน่ะ อืม
ตอนนี้เขากำลังฮิต
เพลงฟังกันตัว
เขากำลังฮิตเพลงนั่น
เพลงพี่น้องบ้านเฮา
อืม
แล้วแม่เพิ่นเห็นเพิ่นว่า แม่มาเห็นที่เป็นเรื่องใหม่เด้เพิ่นว่า
อืม แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตูนหาน้องหลายกุ้งแช่น้ำปลานี่บ่ได้เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยาก แกะกุ้งเอาน้ำแข็งลงกับน้ำโซดาหวดล่าง แค่กับ เอาน้ำ พริกสี่พุดห้าพุดเพิ่นโรยใส่รส อืม เชื่อไหมอร่อย ชิมดูดิอร่อย พอชุกเขาไม่กินดิบ เขากินแต่หอยดิบ กุ้งดิบกินไม่เป็นก็บอกกินหอยดิบได้ ใช่ปะ
กุ้งดิบ
ฮะ
กุ้งบ่ค่อยถนัดดอกพี่น้อง
กินหอยดิบได้ปะ
อืมหอยหอยหงาย กินแต่หอยหงาย หอยแครงก็บ่ถนัด
ว่าหยอกเด้อพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา อืม อืม อย่ามือมือมือ ผักอะไร โอ้ยว่าแล้ว ว่าแล้วกันยาว บ่ได้บ่ได้ลาพี่น้องก่อนมันจะยาวเอาพี่น้องเนาะ จะกินลังไม้เฮา อืม สดคำนี้ก่อนพอ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ตุ่นเนี่ยเด้อเพื่อเตือนเตือนให้แม่ตุ่นรู้จักกระดิ่งดิ่งเข้ามาแล้วพี่น้องทุกท่านที่เคารพ สวัสดีค่ะลาก่อนจ้าขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน มีหยังก็คุยกันได้นะครับสวัสดีครับผม